ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวม่อนหมอกตะวันบ้านป่าหวายนะครับ ถึงแม้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะมีเมฆฝนแล้วนอกจากนี้นะครับอำเภอพบพระยังมีสถานที่อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าท่านลงไปข้างล่างนี่ก็เป็นน้ำตกป่าหวายก็สวยงามนะครับ รวมถึงสถานที่สวนอะโวคาโดร้านกาแฟต่างๆอำเภอพบพระนี่มีเสน่ห์ครับมีเสน่ห์โดยเฉพาะในเรื่องของวิถี กลุ่มชาติพันธุ์ และก็ในส่วนของสวนเกษตรต่างๆ เรามีทั้งสวนอะโวคาโดสวนทุเรียนและผลไม้ต่างๆครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ครบเครื่องในเรื่องการท่องเที่ยวทุกอย่างนะครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ